ตั้งแต่โควิด-19 คลัสเตอร์ใหม่ระบาดหนักนะครับ เรียกได้ว่าทำเอาคนบันเทิงนั่งไม่ติดเลยนะครับ เมื่อพบว่าเพื่อนร่วมวงการเนี่ยทยอยออกมาประกาศว่าตนเองติดโควิด-19 ไม่เว้นวัน เนื่องจากมีการได้ใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อโควิด-19 ครับ งานนี้ทำเอานักแสดงหลายคนรีบไปตรวจหาเชื้อทันที เช่นเดียวกับสาวอารมณ์ดีคนนี้นะครับ พี่เป็กกี้ ศรีธัญญาครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ถูกมองว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยง ก็ได้เดินทางไปตรวจนะฮะ ผลออกมาเป็นลบไม่พบเชื้อครับ ซึ่งเจ้าตัวก็ได้โพสต์ภาพผลตรวจผ่าน IG ส่วนตัวก็ประมาณว่าเป็กไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะคะ แต่เพื่อความสบายใจของตัวเองและผู้พบเจอ ก็ไปตรวจมาแล้ว ผลเป็นลบ โรคนี้มันส่งผลให้คนเราเนี่ยระแวงกันไปหมด ไม่รู้ใครจะกลัวใครก่อนดี ส่งกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ
ด้านนักร้องสาวพี่ดา เอ็นโดรฟินนะคะแม้จะตรวจครั้งแรกไม่พบเชื้อแล้วก็ตาม แต่เพื่อความสบายใจของคนใกล้ตัวค่ะ ก็ได้ไปตรวจซ้ำเป็นรอบที่ 2 ผลออกมาเป็นลบไม่พบเชื้อนะคะ นอกจากนี้เจ้าตัวนั้นก็ยังโพสต์ข้อความประมาณว่าดาโอเค ดายังสบายดี พร้อมขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงกัน ด้านเจ้าพ่อแรปเปอร์โจอี้ บอยนะคะได้ตรวจรอบที่ 2 ก่อนสิ้นสุดการกักตัวจากเคสวันที่ 30 มีนาคม ผลตรวจออกมาไม่พบเชื้อค่ะ นอกจากนี้นะคะยังเป็นกำลังใจให้ทุกคนระมัดระวังกันต่อใส่หน้ากากล้างมือเลี่ยงที่ชุมชนด้วย สาวจ๊ะ นงผณีนะคะได้ตรวจโควิด-19 เช่นกันหลังเป็นหนึ่งในผู้ทำงานใกล้ชิดกับคุณโดมจารุวัฒน์นะคะโดยเจ้าตัวนั้นได้ออกมาโพสต์ผลตรวจผ่านทาง Facebook ว่าผลตรวจส่งมาทางข้อความยืนยันว่าจ๊ะไม่พบเชื้อนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะงานนี้ก็ทำเอาเจ้าตัวนั้นโล่งอกไปเลยทีเดียวค่ะ
มากันที่นักร้องสาว Wonder Frame นะครับที่ได้ร่วมเดินไปร่วมงานกับผู้ติดเชื้อโควิด-19 แล้วก็ได้มีการตรวจหาเชื้อซึ่งผลออกมาเป็นลบนะครับแต่ที่น่าเป็นห่วงที่สุดในตอนนี้คือคุณพ่อครับที่ได้รับเชื้อมาแล้วก็มีอาการเคืองคอนิดหน่อยเท่านั้นแต่ความดันเนี่ยสูงถึง 171 ซึ่งถือว่าสูงมากเลยนะฮะตอนนี้เข้ารับการกักตัวที่โรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งซึ่งเป็นห้องรวมสำหรับผู้ป่วยโควิดที่นอนเนี่ยเป็นแบบปูกับพื้นนะครับแล้วก็พัดลมแล้วก็นอนเรียงๆกันไป ซึ่งคุณพ่อของเฟรมนะครับได้เล่าประมาณว่าคุณพ่อเนี่ยนอนไม่หลับเพราะผู้ป่วยท่านอื่นไอตลอดบางท่านก็ไม่ปิดแมสก็เลยกลัวคุณพ่อจะป่วยหนักกว่าเดิมในฐานะลูกปวดใจมากๆที่ไม่สามารถช่วยอะไรได้เลยพยายามติดต่อโรงพยาบาลหมดหนทางและพยายามอย่างที่สุดแล้วจริงๆจึงต้องมาโพสต์ขอความกรุณาหากโรงพยาบาลไหนสามารถรับเคสคุณพ่อต่อได้รบกวนติดต่อมาด่วน
ส่วนพี่เปิ้ลนาคอนนะคะที่ก่อนหน้านี้คุณน้าที่อาศัยอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะคะติดเชื้อโควิด-19 อาการนั้นไม่หนักนะคะรักษาตัวที่บ้านก็ดื่มน้ำเยอะๆตอนนี้หายเป็นปกติแล้วโดยเจ้าตัวนะคะได้นำเรื่องน้าเนี่ยมาเล่าใน Facebook ส่วนตัวประมาณว่าถ้าอาการไม่หนักมากถึงขั้นต้องใช้เครื่องช่วยหายใจก็ไม่ต้องไปนอนโรงพยาบาลเขาจะให้นอนรักษาตัวอยู่ที่บ้านทานยาตามอาการดื่มน้ำให้มากที่สุดโรงพยาบาลมีไว้ให้คนที่จำเป็นที่สุดที่มีอาการหนักหรือขนาดต้องใช้เครื่องช่วยหายใจให้อยู่ในความดูแลของแพทย์เพื่อทำการรักษาก่อนค่ะ ด้านนักร้องชื่อดังนะคะพี่สแตมอภิวัฒน์หลังจากที่พบว่าตัวเองนั้นติดเชื้อโควิด-19 ได้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลพร้อมเผยไทม์ไลน์อย่างละเอียดเลยค่ะเพื่อให้คนที่ใกล้ชิดนะคะได้ไปตรวจหาเชื้อทันทีโดยวันนี้ทางทีมข่าวได้ติดต่อไปยังเจ้าตัวนะคะเพื่ออัปเดตอาการแต่ว่าพี่สแตมนั้นยังไม่สามารถให้สัมภาษณ์ได้นะยังไม่สะดวกนั่นเองเจ้าตัวได้ฝากทางผู้จัดการอัปเดตอาการล่าสุดว่าวันนี้เนี่ยไม่มีไข้มีไข้เมื่อวานนะคะแล้วก็คุณหมอเนี่ยให้ทานยาก็ไข้ลดแล้วแต่ยังต้องรอดูอาการอีก10วันขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาถึงสแตมเชื่อว่าเจ้าตัวนั้นได้รับทราบและขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงในสถานการณ์เช่นนี้ขอให้ทุกคนนั้นดูแลตัวเองให้ดีค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ